ครับจากนั้นก็ท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะครับพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีนครหนานหนิงก็ได้ร่วมกันบันทึกลงนามแลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างเทศบาลนครขอนแก่นกับเทศบาลนครหนานหนิงนะครับ ที่โรงแรมพูนแวนจังหวัดขอนแก่นนะครับนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นพร้อมด้วยมิสเตอร์โจหงปอนะครับนายกเทศมนตรีนครหนานหนิงก็ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงแลกเปลี่ยนความร่วมมือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเพื่อกระชับมิตรภาพและก็เพิ่มความเข้าใจระหว่างนครขอนแก่นกับ
市长周洪波先生以及中华人民共和国
นครหนานหนิง สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับทั้งนี้
ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน 表示热烈的欢迎。
ในบันทึกข้อตกลงก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะจัดคณะผู้บริหารเทศบาลเยี่ยมเยือนกันเพื่อปรึกษาหารือรายละเอียดโครงการแลกเปลี่ยนในด้านต่างๆนะครับ สอง
情况，
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะส่ง
然后的话，为了配合度的话，给他这个设计。
ส่งคณะ ด้านวัฒนธรรมการศึกษาการท่องเที่ยวและการกีฬาเยี่ยมเยือนกันนะครับเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนและก็ความร่วมมือในทุกด้าน สาม ทั้งสองฝ่ายจะส่งเสริมการศึกษา
在之前的话，南宁市政府也一直对他们
สร้างความสัมพันธ์โรงเรียนที่พี่น้องและก็การแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรม สี่ นครหนานหนิงจะเชิญชวนนครขอนแก่นเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญ
呃，重庆市这边的话，他们有一份那个
ในระดับนานาชาตินะครับเช่นงานนิทรรศการจีนอาเซียนเทศกาลศิลปะเพลงพื้นบ้านนานาชาติหนานหนิงอีกด้วยนะครับ
呃规划图。在之前的话，南宁市政府也一直对他们，或许的话，这些。
ก็แล้วแต่ท่านนายกและคณะจะช่วยพิจารณา โดยเฉพาะนโยบายที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดก็คือเรื่อง